กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาทเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือมาอยู่ที่เถียงนาสาวันอันนี้บ้านของสาวันเนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะมาหยังอีกแล้วว่าซั่นมื้อวานนี้ก็มามื้อนี้ก็มามื้อนี้ก็คือว่าเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้วพี่น้องจะซื้อน้ำอ้อยสาวันให้ทีมงานของเราจั่งใดก็ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยเด้อที่ ซื้อน้ำอ้อยเลี้ยงทีมงานกับพวกเราพอดี อั่นมื้อนี้ก็คือแม่นางขุดมัน เออ เหมาะเจาะเลยจ้าเมื่อยๆนี่กินน้ำอ้อยเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องบ่ว่าหลายยายห่าง เข้าไปทางในจ้าไปเอาน้ำอ้อยอีกแล้วจ้าพู้นแหละจ้ะเถียงนาของนาง
แต่เชื่อมันบ่นักมันอยู่ร้านบ้านก็ว่าบ้านเอา
อืม พู้
ลูกใครมันบาด
ย่างมาทางนี้อาสัตว์เนาะพี่น้องเนาะอืม
มันนั่งพอดี
เพิ่นว่าเพิ่นผู้เคยไป
มาจ้ะ
ไปอยู่ร้านบ้านเขาก็เราหูนะว่าต้องซับกันน้ำมันใดผ่าน
อยู่ลานมัน เออ
มาจ้า
สบายดีจ้าปั้นน้ำอ้อยตากแดดคันสิง่ายก็มันสิแล้วแหละจ้า
สบายดีจ้า ฮือ โพดโพเนาะก็ตั้งว่าบ่ได้ว่าอยากอยู่ห่ม
เอาเฮ็ดแต่เช้าๆพุ่นเนาะอยู่ผู้ห่ม
อืม
สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่ยายสินดาวมาฮอดที่แล้วเด้อสองมื้อนี้ยาม
แล้วมันก็
สองมื้อนี่แหละเนาะเฮ้ย
ยาม อะไรยา
ป้าเถอะมืออื่นบ่มาเฮาช่องเสื้อผมบ่เนาะมืออื่น
มมาดู เนาะ
อืม
จะเม็ดว่ายามได้ได้กินแล้วก้นมันอยู่กับเต้นขลาดขึ้นมา
เอามา
ก้นมันตากแดดขึ้นฮอดน้ำอ้อยเฮ้
เข้า
เออ พอดีแล้วยังว่าเหมาะเจาะอีหลียังว่าก้นมันแล้วก็ยัง
ทีมดู
เพิ่นว่า
มาอันนี้
ว่าสิกินน้ำอ้อยข่อยคือเป็นหวัดโอ้ยเจ้าบ่ได้ยินว่าสาวันว่าไผเป็นหวัดให้ง่ายกินนะมันจังเศร้าน้ำอ้อยนะ
เอาเขาไอเห็นได้เขาสั่ง
น้ำอ้อยสาวันนะน้ำอ้อยกินแล้วเศร้าก็ยังว่า
พู้ยาดีอีกแล้ว
เดี๋ยวดีวะ เอาเขาว่าอันคือไปตัดอ้อยนะครับเป็นไอนะเช่า
อืมเนาะ
โอ
ลืมไห้น
ยได้แหกได้เสร็จ
เอาโอ
วันจุยๆฮอดบีแข่ง้
ยตาย
เฮ้ย
อีกแล้วบ่เฮ้ย
แห้งดีไปตา
วานใช่ปะ
ไปตาก้นมันแล้วซ้ำโซนแต่นี่ฮะกันนะ
หวานไอ้มาซิม
วานดอ
มาเด้อพี่น้องเด้อซีมกันเด้อพี่น้องเด้อ
แค่นั้นนี่นะเป็นท่อนปลายมันไดว่า
แซ่บอีหลอเฮ้ย
เออ
ว่าปั้นกินเองอันนี้ค่ะ
น้ำเคี้ยวแซ่บอีหลอ
ได้จักตุกละร้อย
ฮะ
อันนี้ก็พิเศษเลยนะ
ได้จักตุกเลย
ได้แล้วครบแล้วของเจ้าน่ะเรียบร้อยอีแม่เราตั้งขายอยู่พุ
เออ
เอาไปส่งมัน
นั่นแล้วจังหวัดโทรนำ
เอาไปส่งมันลูกค้าห้างกับมาอีกแล้วเอาขึ้นชะส่งหาดแซงหาดแซงกับเบิด
เมื่อกี้นี่ก็มีคนสั่งก็ไว้ห้าน
อืม
แต่ว่า
ตื่นเจ้าของเด้อเฮ้ย
มีแฮงเด้
ซุมเจ้า
เลี้ยลงไปแบบปัสลงด้าโมโกะอยู่กับเครื่องปั้นพุ
เออ
โอ้เอารถแนมหาน้ำซีไหม
พอแล้ว
โห
โอ้ยมีแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย
ขาดับก็
มีแห้งได้ฮอดบีแข้งบ้านจอยๆฮอดบีแข้ง
อืม
ปีนี้นะอ้อยมันบ่อันนั้นได
หมดแล้วจ้าบัดนี้
ให้มันเบิ่งค่ะ
ป๊าดทีเนาะ
อ้อยมันบ่หวานคือผู้ปีคือสิได้กิน
ปั่นแต่เช้าพู้นบ่
อืมไม่กิน
โอ้ยเอาตั้งแต่เช้า
อ่ะคือว่าแต่ละ
แต่ปี
ตัดมาไว้แต่บ่ทันกินข้าวเช้า
ปีบ่ได้สีงามแบบนี้
อืม
เอาปั่นแบบ
โพดโพเด้อพี่น้องเด้อ
แต่หัวปีมันสิแบบนี้หลังๆมันก็สิเริ่มเป็นสีเหลือง
มันบ่แดด
เออเออ
มันมีแต่หนาวนี่มันทักก็ได้ปั่นอ้อยนี่
อืม
อันคือว่าแต่เก่าในสีเรื่องๆอันนี้นะคือว่าสีงามคืออย่านั่งเคี้ยวอุ้มตุ้ม
พุ่นบัดลาไปพุ่นลำมันก็ยังบ่ทันได้
มันแต่ปีนี้นะมันหวานบ่ได้อันนั้นปานใดแหละ
เอาได้ที่พอจ้ะ ไม่ใช่หัวน้อย
มันก็บ่ท ปีที่แล้วผัก
นี่เด้นี่แคม
หรือว่ามันหากะแดดบ่แล้วมันยังบ่อันนั้นบ่
เข้ามันก็ เข้าปีที่จัก
อะไรยัง
อีกอย่างอ้อยปีนี้มันก็บ่ได้แก่หั้นนะเนาะแต่
มันขวดน้อย นี่เด้กับขวดน้อย
ถ้าสำหรับคนที่มักหวานแนะนำให้ใส่น้ำตาลได้
ใช่ค่ะอัน
ใครบอกพ่อ
พอดีแล้วส่ำ
นี้ก็หวาน
ความหวานกระเพิ่ม
นี้นั่น
อันนี้ก็
มาเด้อจ้
หวาน
เออ
า
จริง ๆ แล้วจ้า
โอ้ คันสิกินปานใดก็เบาหวานถามหาโลดเด้อ
คอยจะมาว่าเรื่องนี้เด้อหวานแล้วอันนี้นั่น
ใส่อันนี้ไปใส่น้ำก้อนโยกอีก น้ำก้อนก็ยังเมื่อห้าน ยังเมื่อเอาอยู่ห้าน
อืม
คอยพูดว่ากินหวานปลามูอยู่คอยก็ว่าหวานแล้ว
มาจ้ะ อืม
ขนาดอันนี้เป็นท่อนปลายได้ก็ของคุณเจ้ากันนะ
หวานใด
ดอกไม้นะกะอย่าคือของปลอมเลยแหละเฮ้ยเนาะรีบมาเบิ่งดูดอกไม้เจ้
ได้แท้
อืม
อันนี้ปลูกเองปั่นเองขายเองนะคะจ้า
จ้า ดุ
แปดขวดของทีมงานคุณเจ้าที่ผลซื้อให้
พี่ฝนเหรอ
ใช่
จ้าขอบคุณหลายๆ
ขอบใจหลาย ๆเด้อจ้า
ซื้อข้าวโพดให้ซื้อน้ำอ้อยให้ป้าซ้ำสิกินคุย
เหลือ
พี่ของคุณเจ้านะไอ้มาพี่
สองทุก
ไปเฮ้ย
เออเขาจะไปหาเจ้าตอนนั้นเจ้าเห็น
มาจ้ะมาจ้ะมาจ้ะ
ตาอีกนะพ่อบอลกาตาไป
เฮ้ยคอยก้มมาดึงมันนี่มันสิบ่โจกเอาไว้ขึ้นบ่บ่ดีนะ
อิหยัง
อ่าเนี่ยมาตรงงัดไว้อีแม่เอามาแช่น้ำให้อยู่
เอ้า แต่ยังว่ากินว่านเข้ามาเดี๋ยวนี้เพราะว่าถ้าได้ไปออกนี่ก็สิเอาหมวกอ่านนี่แหละโตงเอา
อืม
มันพออีติเนี่ย นี่
พอ
จักตุกนะ
พอ
โอ้ย แต่ว่าเฮ้ย
นอนอาจจะว่าได้หลายกว่าตั้งก่อนละ
บ่ได้หลายนะ
เออตั้งรถจ้ะ
ว่าบ่จะว่าอยู่
เอา เอาลองเบิ่งตั้งตั้งมือก็ได้
เออ โอ้ยโอ้ยจะแม่นเฒ่าแฮงได้เจ็บหัวเข่า
ตั้ง
มา
ไปทางนั้นจ้ะ
ปานนั้น อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันสิเฮ็ดหยังได้
โอ้ยจะมันสิฮอดจะ40หรือบ่
ป้าดกินจน
แถมสมองก็ลุบอีก
อืม มันสิม่อมแล้งอยู่บ่คันแนวนี้น่ะบ่
ล้มตึงลงบาดเดียวก็ตัดอายุไป5-6ปี
แม่เอ้ยหัวละลุบเขาใน หัวแล้วทุบลงลุ่มพูดพี่
น้ำนานเลยสัตว์พอมาสินอนข้างๆว่าเงยบัดแห้งไปไปโปะใส่กระเบื้องพวนเข้าแอบนะมันเลยมอนจะมาโหลูกโหดโพ
นี่ก็โพดเราหัวแล้วจะลุบลง
จะมามืดตาไปคืนง่วมเจ้าให้ยาโนดกลางคืนนั้น
เฮ้ย มาส่องเบิ่งหัวอ่าวจะดูนี่หัวแล้วเราเจ้าอร่อย
มันสิม่อมแล้งอยู่บ่ยังว่า
เจ้าไอ้ไม่ใช่แบบนอนลง
ได้บ่วะ
หรือว่านอนลงบ่ เอาออกแล้วนอนลงเบิ่งบ่
อืมนอนแล้วได้ไลฟ์ก่อนวะ
เอานอนซะ
อันนี้จะ ได้ชักชีพแล้วดินะ
สองสี่แล้วก็หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อืมนอนมึงดู เอาท่าใหม่
เอาตามใหม่ เอาออก อืม
เอาก็เอามาใบเดียวความจริงเขาก็ว่าอยู่
อืม
เฮ้ยค่อยกินน้ำท่านี่มันสิบ่เบิดสองตุกบ่บ่พอ
เนาะเฮ้ย เพื่อฮอด จอดกินนำทางน่ะ มันแดด
บ่ได้จอดได้ตุ่นไปเลยแล้วนึกว่าบ่ได้ไล่เขาตั้งบ่เฮ้ย
อะ อีแล้วบ่
อย่าพา
บ่ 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 อ้าย มันนอนนั่นแหละ มันจะอันนั้น มันได้หลายอยู่ดอกนอนนั่น
อืม
อัดดีแล้วแต่ว่า อัดดีแล้วแต่ว่า
ดีแล้วฮะดีแล้ว
เดี๋ยว
อืม
ถ้ามันย่อยกับมันย่อยใส่ผัสลงก่อยกับมือจังทัดบิดเอา
อืม
เสียดายได้
วิทย์เอานะอันพาชะลงนะบ่โอ้โหย
เออบิดเอาผัสลง
อืม
ตัว
เพิ่นว่าจะเสียดายเนาะ
อ้าวก็เสียดายโต้เอ้ยมาเด้อมาไก่เนาะ
อืม
สิกินอยู่บ่เนาะเพิ่นปั้น
กินดอก
อืมซ้ำกัน
แค่กินศพกินแซ่บแล้วมันย่อยใส่ส่งใส่เสือกันยังลงไปเล่
เนาะมัน
เออ
งอยู่ได้
กระตาใบเดียว
กะตั้งใบเดียวมันก็ซ้ำกันตั้งอยากตั้งอยากนอนก็ซ้ำเก่า
บ่ได้ซ้ำเอามาเฮ้ยเอามา มันเบิดเลยนี่
กะต้าไผแล
ตาเอื้อ
แน่
ข้าว่านั่นนะก็ใส่ตรงผัสลงข่อยนี่จังพายเอาซา
ได้กระตาโล
เออ
เออมันใส่งานหลายๆแนวอยู่ผัสลงกันนะ
กระตารถ
เอาเข้าโต้งมานี่
ใช้กะตารถนี่ก็ได้ร้อย
ตารถ
ไปเฮ้ย
เขาสิว่าร้านนี้ไม่มีถุงยางให้
โอ้ยนี่ใส่ตรงผัสลงกันเลยข่อยสิพายเอา
เนาะเฮ้ย เอาเอาแก้มาซะเฮ้ย
ดีไว้เด้อทุกคน
หัวคันได้ขี่มันก็จวดจ๊าดพู้นโลดแหละเฮ้ย
แหล่ลอยวะติ
อืม
ระวังผงตกแตกตามนะเจได้กินมื้อสุดท้ายอีก
ข่อยว่าสิเจ้าใส่มันให้มันแล้วมือเดียวสิแล้วบ่
ให้จักสิแล้วหรือบ่
มันนะ
อืม
แล้วอยู่ดอกข้าวไปสายมืออื่นมันก็บ่มีแนวเฮ็ดแต่ว่า
มื้ออื่นก็พันแต่ว่าเนาะเฮ้ย
จังว่าบ่อยากอยู่ใกล้ทางปัดได้ขี้พุ่นเขายันเป็นปอดจะตายไว้
อืม
ขี้พุ่นรถไง
บัดสิว่าน้ำก้อนคือร้านมาเทเดให้ใส่ซีมแบบเย็นๆ
ก็ยาก
แต่อันนี้มันเป็นทอนเหงามันอัน
พู้พี่น้องเอ้ย เต็มกระตาบากใหญ่
น่าจะหวานกว่าตัวให้ซีม
สีงามไหมรอ
จักขวดนะ
สิบแปดจ้ะ
สิบแปด
สิบแปดขวดจ้า
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบใจหลายๆเด้อจ้าที่ซื้อให้ทีมงานเนาะ
ป้าทีมงาน
เจ้าสิกินจักตุก
ฮ้วยมื้อนี้มันก็เบิดละสอง
ผู้เดียวนั่น
อืม
คือหน่อย ถ้าคอยมาขัดตามยันหกคืนก่อนนะ
พู้
ว้า
<laughs> สิบ่ได้
ท่านตั้มว่าสั้นนี่ค่ะ ขอยำใหญ่อันนี้เอามาโซค่ะ
อืม
ขันต่ำเอาไหม
เอา มักซาลี่นะเมื่อเมื่อคืนนี้ต้มกินผู้เดียวนะ
เบิดแล้วบอก
ต้มกินผู้เดียวซี่มาก
หาตั้งให้หน่อยมันอ่อนแห้งอยู่ของจุมเจ้านี่
บ่บ่บ่ไดีกินคอยกินทั้งอันคอยกินฮอตทั้งอันน้ำมันยำกินหวานโจย
อืม
สุดคุ้ม
ๆมาบางไงบางไงนะกินซี่มากนั้นผู้เดียวนั้นต้มกินมาซี่มาก
อ๋อ
เดี๋ยวนะสิหมากเอาลงมาเดี๋ยวก็จะมาจากเบิด
อืม
แล้ว
หมากเดียวแล้วยังช่วยกันกินนั่นนี่นั่น
กินเบิดแล้วมันขึ้นมามื้อเช้าแล้วเขาผู้อยู่ในเฮือนเทิงนะเขาต้มแล้วเขาไว้ในจานแล้วไปกินของเขาอีกครึ่งหนึง
นั่งนี่
อืม
สุดยอดแล้วบอกเลยว่าใส่แล้วสิบสอง
แล้วก็ข่อยก็ยังไม่ได้ต้มเบิดดอกข่อยก็ยังอยู่ซ้ำหมากมื้อแรกข่อยก็ต้มเบิด
อืม
ข่อยก็ต้ม
อันนี้ก็เอาลงไปปิ้งอยู่สามหมาก
จงว่าต้ม ก็เดี๋ยวลงไปรูปนั้นบ่ได้ลงบ่
เห็นนางเอกเพิ่นว่าอยากหวานได้สิได้เฮ็ดหวาน
เอาลงลุ่มนะทงหนึงไงครับปั่นกันผู้ละหมากสองหมากแล้วเอาขึ้นเฮือนเทิงอะลีนะกับทงหนึงเลยครับปั่นกัน แล้วพอดีคู่ แล้วข่อยกับผู้เดียวข่อยก็เอาไว้ทงหนึงก็กินหลาย
ยอด
อืม
เห็นนั่น
แล้วก็เอาไว้ทงหนึง
สมควรคันว่านั่นน่ะ
อืม
สมควรเอาไว้
อำมาลาเสร็จมาว่าอยากกินหวานข้าวโพดสงสัยมื้อแลงสิได้เฮ็ดแตะกี้ซุมเฮาปั่นน้ำอ้อยเด้
อืม
แล้วแล้วเพิ่นไปไสอำลา
หักมื้อนี้ก็ทันได้เห็นหน้า จักทันได้เห็นคือกันน่าจะอยู่ในเรือนแล้วมั้ง
เนินในเฮือนนี้แล้วแก้น่ะบ่ไปหยิบนะ
เราแกะแล้วบ่จักเมื่อกี้เราแกะแหละ
บ่ฮู้ ถ้าเก๋ก็เดี๋ยวมองบ่เห็น
บ่รู้คือกันเพราะมื้อวานนี่ก็บ่ได้เห็นเราเบิดมื้ออยู่ใกล้ซื่อๆเดะ
อืม
แล้วได้จักมือแล้วหยิบนะจ๊ะ
เอ้า
ฮอดแล้วบ่สามสี่มื้อ
อันนี้มันอันนี้เราไปแล้ว
ก็ได้หลายมื้อ
เออ ได้หลายแล้วเนาะ
เจ็ดมือเขาก็แก้แล้วมาหยิบ
อืม
เอาเป็นมือ
มันจะฮอดเจ็ดหรือบ่จัก
ซาคาหยิบปูมือง่อยก่อนนี่
เจ้าเฮ็ดหยัง
อ้าวก็ย้อนว่าเฮ็ดทานเฮ็ดเต่ามาเฮ็ดแต่เต่าแล้วก็โหมือขาดเฮ้ย
อืมผ้าพันบ่
บ่ไม้ตัดไม้แล้วมันค้างก็ไม่ดูเลยเสียดายบ่อยากบากเลยมือหนึ่งก็จับก็ไม่ดูมือหนึ่งก็พันมันมันเช้าข้างมันหาลาลงมาทวนแล้วโหปมือนะครับ ตกลงมาพีนแล้วมันเลือดแต่นางมันติดกันจะจับขึ้นมาปุ่งใส่กันไว้
โอ้
เออห้องอัน
เฮาย้านเป็นลมค่ะอาหารอยู่เนาะ
อัน อันเด้ห้องบังคับเฮาอันบ่ห้องบังคับเฮาน่ะมันพันออกเนาะนี่นะมันออกเบิดอันเนี้ยหนังอันนี้มันมันเลิกออกบ่เห็นแต่กระดูกขาวไปแจ้อยู่เลย
มีได้เห็นกระดูกอันเนี้ยมันไหม้
เพราะ
มาคิด
นะมันไหม้โล่งแล้วมันหลาลงมาแล้วนี่
คิดมาแล้วหายใจบ่ทั่วท้อง
มันหาดเอาเครื่องนี้กลับมานี่แหละเลือดแต่นั่งเพื่อทางลุมนี้ย้อนเลยแต่โหปมือนี่มันก็ตกคือโหงูหาดนะเขาล่อลงมาพี่แล้วก็ลงแต่คงไม่ได้ก็จะมาปรุงไว้แล้วก็เอาผ้าให้ผมแล้วก็มือแล้วครับไปหยิบอยู่บ้านบ้านดาน
เอาแปะไว้แปะไว้แล้วเขาก็เอาอันผ่าเคียนแล้วมันก็อยู่เลยเด้อห้องห้องหามข่อยนี่ก็ได้
ไปบ้านดานนะครับไม่ได้ยังหยิบเดี๋ยวเขาจะตัดให้ตัดเขาจะมาตัดอยู่ข้อลุมพี่
ห้องมันออกกันอยู่ขอเทิงของห้ามข่อย
ข้างแล้วแหละมันหายใจบ่ทั่วท้องคนน่ะเนาะ
มันมันบ่ได้
อุ้ยเพื่อนว่าอย่ามาตัดได้ยังไม่ได้โหมือดำหนาได้หยิบสลดเบี้ยวกับยามันเขาหยิบเพื่อจังได้ได้ชำนี้นั่นหากยามพ้นตกแล้วมันมึนได้เฮ้ยยามพ้นตกแล้วมึนมันอยู่หัวทีบมันเขาดำนายามพ้น
ใส่มาเบิ่งดูค่ะ อืม
เออ
ตกนะ
มันสั่นแบบนี้ตลอดบ่
อืมคันเขาอันบายแหงกระติกมันยังหูเมื่อเจ็บได้
บ่แบบว่าอันมันมันมึนอิหยังมันเช่นมันบ่จักเนาะ
อืม
อืม
มันเช่น
คันตีนค่ะไม่คันลาวซับเข้าไปปาดก็มีเห็นเปิ้ลบัดซับปีมันไม่คันลาวออกแล้วก็มันย่างแล้วมันเขิงเกินเรื่องเกินเรื่องจังน่ะเลยอยู่
อ้าว
อ่า
อืม คะน้าอีแม่นาอีแม่
อืม
น้านี่แค่โหนกนี่
กันนะอ่ะไม่สาวหักเครื่องแล้วมาเสียบจุกเสร็จแล้วมันปีนออกมานี่
นิดอีก
บ่ได้หยิบ
บ่ได้เงียบเอาผ้าปิดจมูกกันนะมาตากไว้ผูกไว้ตื่นมาจ้าแล้วมันยุ่ม
บ่
แม่เอ้ยเราน่ะมีแต่ประวัติ
นี่ มันปีนลงมาแล้วเอาผ้าสลงอีกเนี่ยอันปีนขึ้นมาปกไว้อีก แล้วก็เอาผ้าปิดจมูกกันนะมามัดไว้
คันหัวก็ดีเพิ่น
ไม่สาวกันก็เดียวว่าบ่ได้อยากหักกันมาแต่ตีได้แล้วมาแล้วมันหักเครื่องจุ๊บลงมาใช่เฮ้ย
อืม
เลือดออกลายๆเนี่ย
ได้น้ำแข็งหรือเปล่า
เซลล์ว่าอะไร
แม่งขี้ไห้จะกินบ่แหละเอาไว้ใส่เอาแม่งขี้ไห้ออกแล้วชิมเจ้า
อันนี้ก็แม่ยายน้อยไปต่อยมาเครื่องทางอะหิวออกไปว่าจะขวบพะนะออกไปขวบเองไม่ได้ขวบ
อืม
อืม
ไปเฮ้ย
เจอน้ำก่อนมา
แต่จะออกไม่ได้นะ
มาหาแกงหน่อไม้ยังสิแกงหน่อไม้อยู่ได้หน่อไม้ทงหน่อไม้แกงก็ได้
เออ
โดย
ว้ายบ่แม่บ่ได้นี่นะฮะ
เราเมื่อสักพักเราเหี่ยวพุ่นแหละ
อืม
ผู้ใดเฮ้ย
เนี่ยพี่น้องอีแม่แล้วเขาจะเอามาข้าวโพดอะไรนะ
อืม
อืม
แบบ
ไป
ดำหน้านะเวลาพูดตกดินขอยไปได้ฮูเมอร์ที่ได้โป้มือมันตาย
เฮ้ย
มัน
เอา
อันนี้พูดตกนะ
มากินใส่น้ำแข็งข้าวน้ำแข็งมาเลยนี่
มันตายเกเดมันบ่ได้ฮูเมอร์ยังไง
มาซิมเบิง ซิมแบบเย็นสิ
ชิมแบบเย็นเหรอ
น้ำอ้อยนะ
ห่วย
ฮะ
มันต้องจะออกรถ
อืม
โอ้ยสมภาพมันจังเหลื่อมมงมงเฮ็ดเอาผัดสลงเฮ็ดแล้วเราก็ไปทู่จนเหลื่อม
อันไหน
อันว่ามันจะตู้อันเพื่อนนั่นแล้วเออ
เอาก็ไปทูแต่ว่าเนาะ
อืมแต่มันก็เหนียวเหลืองอยู่หั้นแหละ
เดี๋ยวมากินอีก
อืมแต่มันสีงามเลย
อืม
มาเอา
มันกระทะนี่ก็ว่านะคือสิแม่นดูบ่พื้นนะ
โอ้โห
โอ้ยรกบ่ให้เว้า แต่ว่าไปอันนะกลับมามันหล่นเบิด
แล้วเฮ็ดได้ได้เอามาเที่ยงนี้เอา
มาซิม
เอา
ใส่ยังมานะ
อ้าวเขาห้ามเขายก
รถ
ยู่มา
มาเด้เฮ้ย เขายู่มายู่
นู่ใช้รถมา
ยู่ใส่รถ
มันเก่งเนาะ
อืม อะซีมอีกเด้อพี่น้องเด้อ
เราลืมว่าเจ้าแฮง
ลืมบอกให้ขึ้นมา
ท่านบอกคอยเสือบ่ได้เอารถ
ล
เป็กใส่บ้านแล้ว
แบก
ืม
ย่างมา
ลืมผักอีดีอีโลชิมมึงจิปะชิมเถอะอะเอาไปยังเจ้ากินอะไรสิเจ๊เป็นอะไร
บ่ พอละ
โอ้
อ่า
ย
วัดสิบ่ถามมาข่อยบ่
โอ้ย แฮ่งว่ากินแล้วชาววัด
เบาหวานสิบ่ขึ้นบ่เฮ้ย
เออ
ซ้ำก็นำใบเตยอรสเนาะ
อืม
อือ
เขียวเขียว
เขียวค่ะ
ใช่ไหมครับเฮ้ย
กัด
คล้ายๆอันชาเขียวอันน้ำต้มเนาะ
อืมเพิ่นเห็นแถวทางเด้เพิ่นสิไล่เฮาเนาะ
สวัสดีครับสวัส
ไม่ดีจ้า
ใครสิไร
ตำฮีนั่นแหละ
เอา
เขาคิดว่าน้ำอันนั้นบ่
เออ
น้ำสวรรค์เฮ้ย
ให้เขาอัน อันน่ะโลดน้ำสวรรค์ก็ให้เขาซิมให้โลด
มื้อเนี้ยก็สิไปเปิดตู้ดังๆรถก็ได้มาคันมันจอดแล้วก็สิถอกออกแต่กระสอบให้มันเบิ่งไวๆโลด
อืม
มันวุ่นวายบ้านทุกคนในเดี๋ยวนี้นั่น
อืม
แม่นบ่
เดี๋ยวนี้นะ
เออ
เออ
เออเฉพาะจะว่าเขาอัน
เออ คันไผเปิดตู้แล้วเข้าไปหาบ่
วุ่นวายว่าคำอะไรวังหนึงนี่แล้ว
เออเออเออมาไล่ไล่ไป
บัก บักบักตันนะฮะค่ะเลยยังบ่ทันได้ว่ายังเดาหน้าเดาหลังอยู่
อันนี้ก็ไปกินอย่าไปเปิดตู้ด้วยนะเขาสิว่า
ว่าเขาบ่ได้ตกใจแค่ตัวนี้นะให้มาโลดเออบ่ได้ย้านให้มาโลดครับตัว
เออมาซีเบิ่งโลดเด้อเนย มาซีเบิ่งโลดเด้อ
คือเดี๋ยวเนาะอันเดียวกัน
นี้เออ
เออมันมัน
สีมันก็อันเดียว
ซีอันเดียวกันเลย
มันสิออกหวานๆคือกันซะ
อืม
อืม
เขาสิว่าซุมเจ้าแต่งกินแหละ
ก็อย่ากินน้ำอ้อย เออ เจ้าเอามาพิสูจน์โลดเจ้าสิไปเอามาแต่โลกใดเอา
เขาจะเอาไปสู่
เออ
เออโอ้หวานไหม หวานหน่อยก็พอกินอยู่เนาะ
มื้อนี้ก็
ชื่นใจ
หยาบเติบแล้วผู้หากินก็ดิ รีบรอรีบรอจังอย่าได้บอลเนาะเฮ้ย
อืม
อืมวุ่นแถวบ้านน่ะก็เข้ามาอยู่เรื่อยๆเฮ้ย
อืม
ขาพระจับบางหนึ่งนี่นะ
กับซุมเจ้าก็อยู่ในเรือนให้ปิดประตูไว้แล้วก็บ่เปิดเพลงได้บ่เดะ
จับให้คน
จับบังนู
อ๋อ
มันบ่ได้ฟิว
เจ้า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 ทราบบ่งูนะบอกเขาอันนี้
เออ เขาก็มาทั้งมาลัยน้ำท่อมทั้งซัมปาปี้นี่แล้ว
อืม
ทั้งมาลัยอันในเทงเขาบอกแกงซี่นี่นั่น
อะ
แต่รถผู้บ่มีหนังสือเสีย20,000แต่รถในเฮือนผู้มีหนังสือนั่นได้เสีย500,000
ยังได้เสียหาแสนอยู่
เออ
อืม
อื
มีหยังก็เสียเนาะ
ม
อืม
มีก็เสียบ่มีก็เสียบอกขนาดนี้นะ
โอ้ยโหลดคลิปปลาไว้ทุกคนเอ้ยลืมแล้ว
อืม
และผู้บ่ทันได้ไปเอาก็ได้อันรถน่ะก็ดิ
ป๊าดเที่ยง
อืมอืม
ให้เจ้าของไปเอา เจ้าของบ่ไปก็บ่ได้ เออ ผู้อื่นไปก็บ่ได้
อืม
อืม
เจ้าไปแม่นบ่ล่ะ
ให้เจ้าของไปเอา
ไผจะไปเถอะเจ้า
บักตันผู้เต้นนี้หากินแล้วบักตันเอาไปเฮ้อเพื่อนไปเอา
อืม
ปะปีดไป <laughs> มีได้เหรอพูด แล้วก็ผู้เขนไปเอา แล้วก็เฮ้อก็ได้
นึกกับผู้เจ้ามันบ่แม่นบ่
เฮ้อรถบักเอกรถไอ้ไซพุ่นหักแต่ผู้ขี่ไป
มันบ่แม่นเจ้าของเว้ย
ไปเสียเงินซะเนาะ
อืม
ยังเสียได้หาแสนถูก
สี่ห้าแสน
เจ็ดแสน
ของเขา
ไปจะได้เงิน
อืม
ของเขาบักเป๋ผู้เดียวคือสองหมื่นซ้ำซื้อ
หมายมีเงินซื้อเอาอีกไหมคะ
พอแล้วค่ะจะได้โง่แล้ว
มือ อืม
รถจักรนี่นะ
บัดนี้
เออ
ไปเฮ้ยโง่บัดนี้เฮาก็ได้ ข้างหม้อแกงหน่อไม้ไว้อยู่
ปี๊
ไป
บมันไฟใหม่หมด
ว่าสิบ่พาเขาหยุดเลยสิพาเขาทอนจนเขาย่อพาเขามามันสิพาเด็กน้อยเฮ็ด
อืม
มันอาจว่าไปไปขึ้นได้หกค่ำก็เออไปเถอะไป
อืม ไปจ้าเดี๋ยวอ้วนแล้วเด้อจ้าบัดนี้จ้า ขอบอกขอบใจหลาย
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ๆจ้า พู้นละจ้า มาฮอดแล้วเนาะกับพู้นทีมงานกับข้าวเอซีก็มาครบเป็นที่เรียบร้อย พี่น้องจ้าน้องๆก็มาพู้นแหละ อืม มาซอยแม่นางนะจ๊ะร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะ คนละไม้คนละมือเนาะเออ อืมฝนว่ายาวพี่น้องมันเพิ่นก็ได้เนาะเอาล่ะพี่น้องมาฮอดนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้แล้วกัน ฝากติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องจ้าไปแล้วจ้าสำบายดีจ้า。